ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv
<laughs> ตกใจละสิ จริงๆเลยนะ ดึกๆดื่นๆแบบนี้มาที่หวูหวังฮิวทำไมกัน ที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เธอคิดนะ ตามฉันมาสิ ฉันคือ Hu Tao เป็นหัวหน้าธงแห่งการเกิดใหม่ หวังเชนจะช่วยส่งเธอเองนะ ไอ้ยา หมายถึงส่งเธอ ส่งเธอลงจากเขาไม่ใช่ส่งเธอไปโลกหน้า ฮะ ทำไมผีเสื้อถึงมานำทางเรา เอ๊ะ เพราะว่ามันอยากโตขึ้นมาเป็นซิลลี่ยังไงล่ะ <laughs> แต่สารานุกรมเดินได้อย่างทรงลีต้องมีคำอธิบายที่ไม่เหมือนฉันอย่างแน่นอน โอเค ถึงตรงนี้เธอน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ ทีหลังอย่าไปเที่ยวเล่นในสถานที่อันตรายล่ะ แน่นอนว่าถ้าเธอยืนยันจะไปผจญภัยจริงๆ งั้นฉันก็ไม่ห้ามหรอกนะ พวกนักผจญภัยเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของห้องโถงเกิดใหม่หวังเชนอยู่แล้วนี่นา เรามีคูปองส่วนลดให้เธอด้วย <laughs> เอ้ย ว่าแต่มีเพื่อนร่วมทางไปด้วยหรือเปล่า ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะ คนที่สองลดครึ่งราคา